คุณไปทำยังไงเขาล่ะ พ่อคุณถึงยอมไว้ชีวิตธนา
ดูคุณจะมั่นใจซะจริงๆนะ ว่าเป็นฝีมือพ่อผม
จะฝีมือใครก็คงหนีเงื้อมือกฎหมายไม่ได้หรอกนะครับ
สวัสดีค่ะ พากำลังคิดว่าจะไปหาคุณอานนท์ที่สอนอ
ครับ
แล้วไปเจอคุณธนาได้ยังไงครับ
คุณถามเหมือนไม่รู้
ทำไมคุณถึงพูดแบบนั้น
คุณอานนท์คะ เจอธนาได้ยังไงคะ
อยู่ๆเราก็จับสัญญาณโทรศัพท์ของธนาได้ พอตามไปก็อย่างที่เห็น มันทิ้งเขาไว้เหมือน
เหมือนหมาข้างถนน
นี่คุณ ถ้าคุณจะด่าใครนะเชิญคุณพูดคนเดียวไปเลย
พรุ่งนี้ฉันจะออกจากที่นี่ ฉันจะยุติเรื่องของเราทุกอย่าง
เหรอครับ มันไม่ง่ายอย่างนั้นมั้ง
ฉันเป็นห่วงธนา ห่วงแม่ของเขา ฉันไม่อยากให้พวกเขาต้องมาเดือดร้อนเพราะฉันอีก
คุณรู้ไหม ไอ้ความคิดคุณคุณเป็นผู้หญิงที่เห็นแก่ตัวที่สุดแล้ว
แล้วฉันเคยบอกว่าฉันเป็นคนดีเหรอ
ไอ้สิ่งที่คุณทำอ่ะคุณไม่ได้สร้างปัญหาแค่นายธนาหรือแม่เขา คุณเถียงสิ คุณเถียงเลยว่ามันไม่จริงไอ้คนที่อยู่ตรงหน้าคุณเนี่ยตั้งแต่คุณเข้ามาชีวิตมันดีขึ้นบ้างไหม
ก็ถ้าพวกคุณไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะฉันก็ไม่สามารถทำอะไรพวกคุณได้หรอก
ลงมา คุณอยากไปมากใช่ไหมคุณได้ไปแน่แต่ไม่ใช่ตอนนี้ต้องเป็นตอนที่ผมทำให้คุณสำนึกผิดได้ก่อน
นี่คุณปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะฉันมาให้ปล่อย
มานี่
นี่ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
ถ้าคุณอยากไปจากที่นี่นะคุณก็ชดใช้กรรมที่ก่อไว้สิ
นี่ สองคนนั่นน่ะ มากินข้าวด้วยกัน
ผมไม่หิวครับ
แต่ฉันหิว ฉันอยากทานข้าวร่วมโต๊ะกับพ่อคุณ
เอ้า คุณดารณี ทำไมคุณไม่นั่งที่ของคุณน่ะ
ว่าฉันอยากจะนั่งใกล้ๆลูกชายฉัน ไม่ดีหรอกเหรอ เจ้าคุณจะได้นั่งใกล้ๆแม่ลูกสะใภ้
สรุปฉันนั่งตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ้าวศิวาจะไปไหนล่ะลูกถ้าไม่หิวก็นั่งกินเป็นเพื่อนแม่หน่อยนะ นะ นั่งอยู่เฉยๆก็ได้ลูก แม่นั่งอยู่ตรงเนี้ย รู้สึกเหมือนตัวคนเดียวยังไงก็ไม่รู้อ่ะ นะลูกนะ ถ้าไม่ติดว่าจะต้องกินยาหลังอาหารแล้วก็ แม่ก็ไม่อยากมากินข้าวร่วมโต๊ะกับคนอื่นเท่าไหร่หรอก
ไม่รับสายแล้วครับ คุณพ่อ
วันนี้คุณพ่อดูแปลกๆนะคะ เหนื่อยใช่ไหมคะ
เธอนี่ก็ช่างพูดช่างจา ฉาฉานดีนะ บ้านนี้ปกติมีเจ้าศิวาอยู่คนเดียว มีเธอมาอยู่ด้วยนี่ทำให้บ้านนี้มีชีวิตชีวาขึ้น
รับรองว่ามีชีวิตชีวาแน่ค่ะ
ผมว่าถ้าคุณไม่หิวอ่ะ ขึ้นไปพักเถอะ
BugABoo อินเตอร์